PCS เป็นระบบเตือนก่อนการชน LDA เป็นระบบการเตือนออกนอกเลน ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาลองระบบ LDA กันนะคะ
One, two, three,
ระบบ Safety Sense ซึ่งจะมีอยู่ในรถยนต์ Camry และ CHR เท่านั้น แต่ตอนนี้ระบบ Safety Sense ทั้งหมดอยู่ในรถคันนี้แล้วค่ะ Eco Car Yaris วิธีการใช้นะคะ สังเกตทางด้านขวามือ เราจะเห็นปุ่มเปิดและปิดของ 2 ระบบนี้ ระบบแรก PCS ให้กดเปิด เป็นการป้องกันก่อนการชน 2 ระบบ LDA เป็นระบบการเตือนออกนอกเลน ให้กดปุ่มตรงนี้ค่ะ ด้านขวาเหมือนเดิม พอกดปุ่มเปิดแล้ว สามารถมาดูที่เรือนไมล์แล้วก็ปรับตั้งค่าได้เลย ซึ่งระบบ LDA เนี่ยสามารถปรับตั้งค่าความเซนซิทีฟของระบบได้ ไม่ว่าจะเป็นความไวตอบสนอง การเตือนรถส่าย การตอบสนองเตือนรถส่ายว่าจะเอาระดับไหน เมื่อตั้งค่าเสร็จแล้วจะมีกราฟิกขึ้นตรงหน้าจอเรือนไมล์ค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาลองระบบ LDA กันนะคะ เตือนออกนอกเลน นี่ค่ะ พอเราออกนอกเลนปุ๊บก็จะมีเสียงเตือนค่ะ ทำให้เรารู้สึกตื่นตัวว่าตอนนี้รถกำลังออกนอกเลนแล้ว เดี๋ยวจะทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก่อนที่ระบบจะพร้อมใช้งานนะคะ เราต้องสังเกตที่จอตรงนี้ว่าสังเกตว่าสองข้างทางเนี่ยเป็นเส้นทึบค่ะ แล้วก็ทดสอบระบบ อันนี้เริ่มแถแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ ทำให้เราตื่นตัวค่ะ แล้วก็ให้เราหักพวงมาลัยเข้าเลนได้ปกติ แต่ในกรณีที่เราเปิดไฟเลี้ยวแบบนี้นะคะ อันนี้คือกรณีที่เปิดไฟเลี้ยว แล้วเราแถ เนี่ยค่ะ แบบนี้ระบบจะไม่เตือนค่ะ เพราะว่าเราเปิดไฟเลี้ยว ซึ่งระบบนี้เนี่ยเหมาะกับคุณผู้หญิงมากๆเลยค่ะ เพราะว่าบางทีเนี่ยเราทำงานแล้วเราก็รู้สึกอ่อนเพลีย เราขับรถกลับบ้าน เราก็อาจจะมีหลับในหรือว่าเคลิ้มเคลิ้มคิดอะไรเรื่อยเปื่อยไปได้นะคะ บางทีก็อาจจะแถออกนอกเลนไปบ้าง ระบบนี้มีประโยชน์มากค่ะ การทำงานก็อย่างที่ทดลองให้ดูแบบเมื่อกี้ค่ะ ระบบพวกนี้มีประโยชน์มากนะคะสำหรับรถยนต์อีโคคาร์ขนาดเล็กกับราคาที่คุ้มค่าค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่ให้ความสนใจ สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่เพจ Toyota ธนบุรี Official ทางเรามีเจ้าหน้าที่และที่ปรึกษาการขายให้คำแนะนำอยู่ค่ะ สวัสดีค่ะ